สวัสดีค่ะ X Production ภูมิใจนำเสนอคำพยานชีวิตของคนที่มีพระคริสต์อยู่ภายในค่ะ วันนี้ข้าวฟ่างมีความยินดีที่จะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของคุณแม่ผึ้ง คุณแม่วันเพ็ญเมืองมาค่ะ แม่ผึ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่ผึ้งค่ะ เป็นสมาชิกในโบสถ์พันธกิจ วันนี้จะมาพูดเรื่องพระเจ้าช่วยรักษาโรค คือว่าแม่ผึ้งน่ะเจ็บที่เต้านมด้านขวา
แม่ผึ้งจำได้ไหมคะว่าแม่ผึ้งมีอาการเจ็บตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบห้าจำได้อยู่ สิบห้าพฤศจิกาเนาะ ปีห้าหก
แล้วหลังจากที่แม่ผึ้งรู้เนี่ยแม่ผึ้งได้บอกกับใครไหมคะ
ไม่บอกใครว่าคิดว่าเดี๋ยวมันเป็นฝีแล้วหนองมันออกแล้วก็คงจะหายอะค่ะ ทนเอาจนจนทนไม่ได้อะค่ะ
พอพ่อทราบอาการป่วยของแม่ผึ้งแล้วคุณพ่อทำยังไงบ้างคะ
ก็ก็วิตกอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะเป็นอะไรอย่างยังมาเจ็บอีเนาะก็พอดีมีคนแนะนำว่าอาจจะเป็นสารไงเนาะกับเมืองเพิ่นว่าสารเนี่ย
เออแม่น แม่นแม่นว่ะ
แกก็แนะนำคือว่าเอ่อถึงวันเนี่ยก็ไปเอาเอายาหมอเมืองเนาะ
ยามเมือง
หมอเมืองยาแผนโบราณนะ
อืม
ที่บ้านจังคำของป้อมหมอใจแต่ทีนี้มันถ้าเป็นในกรณีนี้มันเป็นมันคนละอย่างกันอะมันคนละโรคเนี่ยมันก็เลยยาตัวนี้ก็คงช่วยบ่ได้ไงมันก็บ่บ่ได้ทำมันอย่างดีขึ้นมาทีนี้แม่ก็เลยไปให้หมออีกอะ
อืม ไปโรงพยาบาลหมอก็หมอก็ค่อนข้างตกใจเพราะว่าหมอคลำดูแล้วโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเล็กเนาะก็เลยส่งเราไปที่นครพิงค์อะค่ะส่งตัวไปนครพิงค์ปรากฏว่าหมอนครพิงค์ก็เจาะดูดเนื้อออกไปตรวจเนี่ยแล้วก็ให้มาฟังผลอีกเจ็ดวันพอไปฟังผลปรากฏว่าเขาเป็นบอกว่าเป็นเนื้อร้ายต้องผ่าตัด
พอคุณหมอบอกว่าแม่ผึ้งเป็นเนื้อร้ายเนี่ยทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็หนักหนาอยู่เหมือนกันเนาะมันคงจะโอ้อย่างใดล้ำเหลือไหนเนาะ
อืม อ๋อแม่กลัวค่ะมะเร็งเนี่ยมันโอ้อะไรเราเป็นอสมเนี่ยเราเราเคยเราเคยไปหนุนใจไปดูไปอบรมเรื่องมะเร็งไปตรวจต้องแล้วทำไมเราต้องมาเป็นเสียเองเนี่ยค่ะแม่แม่มีความรู้สึกคิดอย่างนั้นจริงๆอันนี้ฉันเป็นมะเร็งซะเองเหรอเนี่ยกลัวมากๆแล้วก็เริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงๆจังๆทุกคืนว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจะให้ผ่าตัดก็อย่าให้เป็นถึงขนาดทรมานอย่างนี้เลยให้คีโมสามเข็มเข็มแรกก็จะมีอาการอ่อนเพลียจะผิวดำจะ อะไรที่มันเป็นอะไรที่น่ากลัว มันจะไปทำลายเซลล์ดีๆ ในร่างกายหลายๆอย่าง เป็นเกล็ดเลือดต่ำอะไร ทุกอย่างที่แม่เคยเรียนรู้มาเนี่ย แบบว่าแม่กลัวมาก
แต่ทีนี้มันมีของอย่างนี้เนาะมันอยู่กับตัวมันก็บ่ดีมันก็จำเป็นอะจำเป็นต้องต้องต้องผ่า
ไม่อยากตัดนม
ก็เลยตัดสินให้หมอผ่าให้กัน
แม่ผึ้งคะแล้วตอนที่แม่ผึ้งรู้ว่าคุณหมอบอกว่าจะต้องตัดเต้านมออกเนี่ยแม่ผึ้งรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ รับไม่ได้บอกตรงๆว่ารับน้ำรับได้เลยต้องตัดทิ้งเนี่ยก็ ยังคุยกับลูกแล้วก็สามีว่าแม่ไม่ตัดดีกว่า แม่ไม่เอาแม่แม่ไม่เอาแม่ แม่ไม่อยากเอาทิ้งเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบดูมันใหญ่โตสำหรับเรามากในการที่จะต้องผ่าตัดเอาทิ้งเนี่ย ซึ่งลูกๆก็โทรมาบอกว่า แม่ไม่ได้นะแม่ต้องทำนะไม่ต้องทำไม่งั้นมันจะ มันจะต้องถึงตายนะกะถ้ามันกระจายไปเนี่ย
และคุณพ่อมีให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ก็บอกว่าบ่ต้องกลัวเนาะ บ่ต้องกลัวมัน
อืม
มันคงจะบ่มีอย่างนักเองอะคงจะบ่ร้ายแรงอะไรอย่างนี้กะเพราะว่า
อืม
ฟังฟังดูคนที่เปิ้นผ่าผ่านการผ่ามาเปิ้นก็ว่า อยู่ดีสุขสบาย
ซึ่งวันที่เราเข้าห้องผ่าตัดน่ะ กลัวมากจนสั่นจนแบบ คางเนี่ยกระทบกันเลยทั้งหนาวทั้งสั่นแล้วก็นึกถึงพระเจ้าว่าพระองค์ขอขอช่วยลูกอย่าให้เจ็บ อย่าให้ลูกได้เจ็บปวดมากก็ยกมือระหว่างที่เขากำลังจะเอายาสลบให้เราดมเนี่ยค่ะก็ยกมือขอพระเจ้าว่าพระบิดาขอลูกอย่าเจ็บอย่าปวดเลยลูกกลัวมากๆ
แล้วหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณพระเจ้าที่พอผ่าตัดเสร็จเนี่ยแม่ก็แข็งแรงตามลำดับ ซึ่ง สิบวันเนี่ยแม่ก็ขับรถได้แล้วไปตลาดหิ้วของหนัก ก็ทางบ้านก็ห้ามอยู่แต่เราก็ไม่ฟังเพราะว่า แม่เป็นคนโลดแล่นอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นอะไรขอบคุณพระเจ้าที่ไม่อักเสบแผลไม่อักเสบทั้งที่หมอห้ามสามเดือนจะต้องพักผ่อนขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้กำลังแล้วก็ ให้กำลังแล้วก็ไม่ไม่อะไรอ่ะไม่ไม่อ่อนเพลีย ไม่มีโรคแทรกซ้อนทั้งนั้นไม่อ่อนเพลียจริงๆพระเจ้าอยู่กับกับแม่จริงๆ
แล้วหลังจากหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยคุณพ่อมีดูแลคุณแม่มากขึ้นไหมคะ
ก็เป็นต้นว่า ดูแลเรื่องการกินยาการ
อาหาร อืม
ว่ายาไอ้ช่วยทาง เรื่องไอ้บำรุงร่างกายอะไรอย่างนี้ก็
อืม
เอ่อต้องดู
อืม
การกินอาหารการกินเนี่ย
อืม
คอยดูว่าอันใดเหมาะที่จะกินอันใดบ่สมควรที่จะกิน นี่ก็
แล้วหลังจากที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆเหล่านี้มาแม่ผึ้งมีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากให้กับคนที่ได้ฟังคำพยานนี้บ้างไหมคะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าให้เรา ให้เราพึ่งพาพระองค์และให้เดินอยู่ในทางของพระเจ้า อย่าดื้อแล้วก็อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีอีก ก็ ก็ต่อไปนี้เราก็จะเป็นลูกที่ดีของพระองค์เนาะ จะรับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ เท่าที่มีกำลังและสติปัญญาอยู่เพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมันไม่มากแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพ่อก็ยังรักคุณแม่อยู่
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
และจากคำพยานของแม่ผึ้งที่เราได้ฟังไปเราเห็นถึงความรักที่พระเจ้าทรงมอบให้กับครอบครัวนี้แม้บางอย่างสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นเราไม่คิดว่าจะผ่านพ้นไปได้แต่พระเจ้าเป็นกำลังและเป็นศูนย์กลางชีวิตของทั้งแม่ผึ้งและก็พ่อจิตด้วยเราเห็นว่าครอบครัวนี้เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า เขาฟังอยากจะหนุนใจให้พี่น้องทุกคนนะคะไม่ว่าจะเรื่องร้ายๆหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเพียงใดให้พี่น้องวางใจที่พระเจ้าจะช่วยเหลือพระเจ้าอวยพรค่ะ